สนับสนุนโดย ดร.แท็กออฟ คลินิกลบรอยสักอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2568 กระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาได้ออกแถลงการณ์เกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างกัมพูชาและไทยในปัจจุบัน แถลงการณ์ที่ออกเมื่อเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 22 มิถุนายน 2568 กระทรวงการต่างประเทศระบุว่าจากสถานการณ์ตึงเครียดในความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและไทย โฆษกกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศ จึงแนะนำให้พลเมืองกัมพูชาหลีกเลี่ยงการเดินทางไปประเทศไทย เว้นแต่มีความจำเป็นจริงๆ ระหว่างนี้ขอให้พลเมืองกัมพูชาและคนงานทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยระมัดระวังเป็นพิเศษ คอยติดตามข้อมูลจากแหล่งข้อมูลอย่างเป็นทางการอย่างใกล้ชิด หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่ออันตราย เช่นการชุมนุมและการชุมนุมทุกประเภท กรณีที่พลเมืองกัมพูชาและคนงานทุกประเภทต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน โปรดติดต่อสถานทูตกัมพูชาหรือสถานกงสุลใหญ่ในประเทศไทยผ่านหมายเลขโทรศัพท์